สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ร้านขวัญใจการเกษตรอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีนะคะ พาชมรถแทรกเตอร์ 39 แรงยันมานะคะ คันนี้เป็นมือสองนะคะ มือสองคันนี้นะคะ เป็นรถจดทะเบียนปี 59 ค่ะ มาพร้อมกับอุปกรณ์ใบมีดนะคะ คมใบมีดตัวนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ได้คมใหม่ไปเลยนะคะ แล้วก็มีผานพวนนะคะ ขายอยู่ที่ราคา 330,000 บาทค่ะ ยางหน้าก็เป็นยางใหม่นะคะ เปลี่ยนให้ใหม่เลยค่ะ เดี๋ยวดูสภาพด้านหลังก่อนนะคะ เก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ แขนยกอุปกรณ์ แขนกลาง เปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ ยางหลังเหลือเยอะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขอฟังเสียงเครื่องยนต์นะคะ เดินหน้าถอยหลังเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากเข้ามาลองชมรถนะคะ อยากเข้ามาลองสตาร์ท เดินหน้าถอยหลัง ลองขับเคลื่อนนะคะ เชิญได้นะคะ ที่อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีค่ะ เดี๋ยวดูข้างในนะคะ รถเป็นสีเดิมเลยนะคะ เราไม่ได้ทำสีใหม่นะคะ เครื่องไม่ได้แกะนะคะ เก็บงานให้สวยเลยนะคะ ดูให้หน่อยค่ะว่ากี่ชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวให้ช่างดูให้นะคะ
3,072 ชั่วโมง
3,072 ชั่วโมงนะคะ ไมล์ดิจิตอลนะคะ ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจเข้ามาลองรถได้เลยนะคะ ที่อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีนะคะ 0835603888 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ